เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญคือหลักฐานเรื่องรายได้เนี่ยมาอันดับที่1คำถามที่2คือแล้วคนนี้น่าเชื่อถือไหมเอาตัวอย่างนี้เอาชัดๆเลยเคนมายืมเงินพี่บอก
ครับ
พี่ถามเคนตอนนี้ทำอะไรอยู่ตกงานครับพี่ นึกออกไหม
<laughs> ครับ
นี่คือตกงานแล้วคือนี่แล้วจะเอาเงินที่ไหนคืนเราวะนะแต่อันที่สองก็บอกเอ้ยเคนมายืมเงินเคนมีเงินเดือนหรือเปล่าก็พอจะมีอยู่บ้างครับพี่แต่เพื่อนโทรมาส่งไลน์มาเฮ้ยอย่าให้เคนยืมนะเว้ยเพิ่งเบี้ยวผมมาเบี้ยวอะไรมาเห็นไหมนี่คืออันที่สอง
ความน่าเชื่อถือ
คือความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีข้อมูลเครดิตก็คือไม่มีใครมาบอกว่าไอ้คนนี้ไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ
เข้าใจแล้วฮะเพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่สุดคือรายได้สม่ำเสมอ
ใช่
จับต้องได้ก่อนอันนั้นสำคัญกว่าไอ้ตัว
ใช่ครับ
เรื่องของการชำระหนี้ประวัติต่างๆในอดีตแต่ถ้าคำถามอย่างที่ทุกท่านถามมาตอนนี้บอกว่าสรุปแล้วอยากสร้างเครดิตที่ดีเพื่อเวลาไปกู้จะได้กู้ผ่านง่ายๆทำยังไงฮะการสะสมเครดิตของตัวเองเนี่ย
ครับผม ครับผม หลักการง่ายๆคือถ้ายังไม่เคยใช้สินเชื่อก่อนที่จะใช้สินเชื่ออะไรคิดให้ดีว่าเรามีความสามารถในการผ่อนชำระแล้วก็จัดการเขาได้ยกตัวอย่างบัตรเครดิตแม้เราจะจ่ายได้เต็มจำนวนไม่ได้เราจ่ายได้แค่ขั้นต่ำแต่เราจ่ายตรงเวลาจ่ายครบถ้วนเครดิตเราก็โอเคแล้ว
ครับ
อันที่2ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้สินเชื่อนะครับจัดสรรเรื่องของการใช้จ่ายให้ตรงเวลาประวัติการชำระตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยสร้างโอกาสให้เราในการที่จะขอสินเชื่อหรือเข้าถึงสินเชื่อในครั้งต่อๆไปได้ก็คิดง่ายๆครับใจเขาใจเราถ้าเราเป็นเจ้าหนี้บ้างนะครับเราจะให้ลูกหนี้แบบไหนยืมเงินระหว่างลูกหนี้ที่มีรายได้ดีประวัติดีถูกไหมครับหรือไม่เคยมีชื่อเสียงด่างพร้อยมาก่อนเลย
อืม ครับ
คนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อที่มากกว่า
โอเค